เนื้อมันสวยมากเลยฟักทอง ฟักทองอร่อยอร่อย แช่น้ำปูนใส่ไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำปูนใส่ก็ไม่ได้เข้มข้นมากนะคะ ให้มันอะไรนะ ให้มันเซ็ตตัว ฟักทองสักน้อยหนึ่ง <laughs> เอาไม่ออก มานี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับ มาลัยน้ำใจ เอ้ยไม่ใช่ สำหรับทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณนะคะ หั่นชิ้นเท่าๆกันนะ เวลาสุกมันจะได้สุกพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ ฟักทอง เสียงฟักทอง ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ <laughs> แข็งไง มันจะแข็ง นี่นะคะ เดี๋ยวเราแช่ไว้อย่างนี้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เอาไปล้างน้ำออกนะคะ นี่ฟักทอง เนื้อสวยสวย เวลาเราแกงบวดเนี่ย ตักหลายๆครั้งอ่ะ ส่วนใหญ่แรกๆอ่ะมันก็สวยดีหรอก แต่ละพอครั้งหลังๆเนี่ยมันจะชอบเละไง หักไง สวยมากเลย ฟักทองนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาทำแกงกันนะคะ แกงก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะแช่ไว้อย่างนี้ก่อน ขอบคุณนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์นะคะสำหรับ กำลังใจดีๆนะคะ ที่มีให้กันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณพรไพศาล Thank you so much นะคะ Hello hello my friend I love you นะคะ I love you นะคะ Thank you thank you เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำต่อนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณพรไพศาล น้องดานะคะ <laughs> เบาอีสานนะคะ เบาอีสาน เดี๋ยวเช็ดหน้าจอกัน <laughs> เบาอีสานนะคะ Thank you so much นะคะ แวนูไล แวนูอันลิน <laughs> ขอบคุณนะคะ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณประสงค์ สวัสดีค่ะ คุณประสงค์ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณประสงค์น้องฟ้าใสนะคะ คุณพรไพศาลนะคะ น้องดานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราทำต่อเลยนะคะ สำหรับเมนูแกงนะคะ เดี๋ยวอันนี้เรา เก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแกงกันก่อนนะคะ เมนูแกงนะคะ เมนูแกงนะคะ อันนี้จะเป็นหมูนะคะ หมูกับหน่อไม้นะคะ แล้วก็กะทินะคะ กะทิ หมู หน่อไม้นี่เดี๋ยวเราเอาไปต้มไปลวกหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะมาหั่นหมูกันนะคะ หมูเนี่ย <laughs> อาจจะใช้ไม่หมดนะคะ หมูมันจะเยอะ เดี๋ยวเรา เอาหน่อไม้ไปลวกน้ำหน่อยนะคะ ไปลวกน้ำร้อนนะคะ นี่นะคะ หน่อไม้ เอาไปลวกน้ำร้อนสักหน่อยหนึ่ง ส่วนหมูนี่เดี๋ยวเราก็หั่นกันนะคะ หมูหนึ่งก้อน หมูสันนอกเนาะสันนอกสันในเนี่ย เยอะมากเลย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ เดี๋ยวขอเอาหน่อไม้ไปลวกน้ำร้อนหน่อย ไปลวกน้ำ ไปล้างด้วย ล้างแล้วก็ลวกน้ำ นี่หน่อไม้ บางคนก็จะล้างเฉยๆนะคะ แต่เก๋ใช้ล้างด้วยการ เอาไปลวกน้ำนะคะ นี่นะคะ ตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟนะคะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ ขอบคุณน้องดานะคะ หน่อไม้เส้นสวย <laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่ได้ทักทายใครหรือว่า ไม่ได้เอ่ยใครก็ขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ